สำหรับตอนนี้ 30 วินาทีจะเป็นของคุณหมายเลข JUB 173 ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญสุดานะคะ ชื่อเล่นชื่อซอค่ะ ก็วันนี้จะมาร้องเพลงจะบอกเธอว่ารักค่ะ แต่ในนาทีนี้แค่ในตอนนี้ มันเก็บไม่ไหวแล้ว Oh baby ให้เธอได้รู้ จะบอกเธอว่ารักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้งแค่เพียงได้เห็น
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข JUB 1